สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Practical Report โดยสยาม Intelligence Unit กับดิฉันปริชาติโชคเกิดค่ะ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เกิดขึ้น ในตะวันออกกลางนี้คงไม่มีคู่ใดที่น่าสนใจมากไปกว่า อิสราเอลและอิหร่านนะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีที่ผ่านมา อิหร่านก็แสดงท่าทีว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุสบ้าง จะพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บ้าง จนทำให้ต้องมีการเปิดเจรจาภาคี 6 ฝ่าย ขณะเดียวกันนะคะ อิสราเอลก็เป็นชาติที่ยอมไม่ได้ หากอิหร่านจะพัฒนานิวเคลียร์สำเร็จ เพราะถือว่าเป็นศัตรูกันมาเนิ่นนาน และยิ่งชัดเจนมากขึ้น เมื่ออิหร่านประกาศจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกนะคะ ด้วยเหตุนี้ทาง Stratfor ซึ่งถือเป็นแหล่งให้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และถูกนำไปอ้างอิงกันมากนะคะ โดยเฉพาะหน่วยงานด้านความมั่นคง บางแห่งมองว่า Stratfor เนี่ยถือเป็น think tank หรือหน่วยงานคลังสมองขณะที่บางแห่งมองว่าเป็นสถาบันวิจัยที่เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง และด้านภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1996 โดยจอร์จ ฟรีดแมนค่ะ Stratfor ได้วิเคราะห์จากคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีเนตันยาฮูของอิสราเอล ที่พูดไว้ว่าหากอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านจริง มันไม่ได้ทำให้โครงการนิวเคลียร์อิหร่านล่มสลายลงไป แต่แค่ทำให้โครงการนี้ยืดเวลาในการพัฒนานิวเคลียร์ออกไปนั่นเอง Stratfor จึงนำมาวิเคราะห์ 3 เส้นทางหลัก ที่จะสามารถใช้ในการบุกเข้าไปโจมตีอิหร่านได้ ดังนี้ค่ะ เส้นทางแรกคือเส้นทางที่บินจากทางตอนเหนือ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่มีประเทศไซปรัส และซีเรียตั้งอยู่ และทางตะวันออกติดกับชายแดนซีเรียและตุรกี โดยเครื่องบินจะบินผ่านไปยังตอนเหนือของอิรักเพื่อเข้าสู่อิหร่านค่ะ เส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยโครงข่ายของกองกำลังทางอากาศของซีเรีย ซึ่งสร้างไว้เพื่อครอบคลุมพื้นที่ด้านตะวันตก และก็เพื่อเป็นการต่อต้านการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลสำหรับเส้นทางที่2นะคะ คือเส้นทางที่สั้นที่สุด และคาบเกี่ยวกับดินแดนทางตอนเหนือของประเทศจอร์แดน อิรัก ก่อนจะเข้าสู่ประเทศอิหร่านค่ะ แต่ว่าเขาก็มองว่าจอร์แดนเนี่ยอาจจะขัดขวางการโจมตีดังกล่าว ขณะที่อิรักเองก็มีเรดาร์ตรวจตราแน่นหนานะคะ และสามารถส่งสัญญาณเตือนอิหร่านได้ทันที หากว่ามีการโจมตีเกิดขึ้น ส่วนเส้นทางที่ 3 นะคะ อาจจะมีการโจมตีผ่านเส้นทางทางตอนเหนือของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอ่าวเปอร์เซีย ก่อนจะมุ่งสู่อิหร่าน ขณะนี้นะคะ ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าซาอุดิอาระเบียจะตอบสนองต่อฉากทัศน์ในการโจมตีอิหร่านอย่างไร แต่แหล่งข่าวอิสราเอลระบุว่าซาอุจะใช้เครื่องบินสกัดกั้นเครื่องบินรบของอิสราเอลที่บินสู่น่านฟ้าซาอุเพื่อโจมตีอิหร่านค่ะ แม้ก่อนหน้านี้สหรัฐจะไม่มีท่าทีตอบสนองอิสราเอลที่พยายามจะปลุกเร้าให้สหรัฐช่วยโต้กับอิหร่านที่พยายามปิดช่องแคบฮอร์มุสมาตั้งแต่ต้นปี ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสหรัฐเนี่ยต้องการที่จะรักษาฐานเสียง เพราะว่าใกล้เลือกตั้ง หากสหรัฐหรือรัฐบาลที่นำโดยโอบามาเนี่ยช่วยโจมตีในช่วงนั้น ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเทคะแนนเสียงไปสู่มิตต์รอมนีย์ก็ได้ นอกจากนี้นะคะสแตรทฟอร์เนี่ยยังเห็นว่าหากอิสราเอลจะโจมตีเองโดยลำพังเนี่ยโดยที่จะไม่มีสหรัฐมาเป็นแกนหลักก็น่าจะทำได้ค่ะ เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยมีเครื่องบิน F-16I ประมาณ 100 ลำ ที่มีระยะยิงพิสัยไกลกว่า F-16 และยังมี F-15I อีกประมาณ 25 ลำ ที่มีระยะยิงพิสัยไกลเช่นกันนะคะ แต่ว่า F-15I เนี่ยสามารถยิงต่อต้านเครื่องบินรบขับไล่ที่ยิงสกัดได้ ขณะเดียวกัน การโจมตีครั้งนี้ก็ใช้เครื่องบินที่สามารถเติมเชื้อเพลิงในอากาศได้แค่เพียง 8-13 ลำเท่านั้น ดังนั้นเมื่อนำเครื่องบินเข้าโจมตีอิหร่านแล้ว อิสราเอลก็ยังสามารถบินกลับฐานที่มั่นได้ไม่ยากนัก ประเด็นสำคัญก็คือ หากอิสราเอลใช้เส้นทางหลักทั้ง 3 เส้นตามที่ได้วิเคราะห์ไว้ ก็อาจสร้างปัญหาและทำให้เกิดความขัดแย้งทางการทูตแก่ประเทศที่อิสราเอลบินผ่านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซปรัส ซีเรีย จอร์แดน อิรัก หรืออาจจะรวมซาอุดิอาระเบียไว้ด้วย แล้วก็ไม่แน่ว่าชาติต่างๆในโลกอาหรับก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำเช่นนี้ของอิสราเอล และอาจจะมีการรวมตัวเพื่อโต้กลับอิสราเอลก็ได้ค่ะ คงต้องดูกันต่อไปนะคะว่าการทูตของทั้งอิสราเอลและอิหร่านใครจะเข้มแข็งกว่ากัน นอกจากนี้หากว่าโครงข่ายของกองกำลังทางอากาศของซีเรียอ่อนแอลง ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อิสราเอลเข้าไปโจมตีอิหร่านได้ง่ายขึ้นด้วย เป็นไปได้ว่าสถานการณ์ซีเรียที่ยังค้างคาอยู่นี้ นอกจากจะมีผลประโยชน์น้อยแก่ชาติตะวันตกแล้ว ประเทศอื่น ๆ ที่อาจได้รับผลกระทบเมื่อซีเรียอ่อนแอลง ก็คงจะต้องช่วยสนับสนุนซีเรียให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และนี่คือทั้งหมดของ Practical Report ในสัปดาห์นี้ กับดิฉัน ปริชาติโชคเกิดค่ะ สวัสดีค่ะ